สวัสดีครับ TAWANSEO นะครับ สวัสดีครับ ครั้งที่แล้วผมคุยเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าคนไทยไปเกาหลีแล้วช็อกเรื่องอะไรบ้างนะครับ มีใครยังไม่ได้ดูคลิป กดด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะล็อกอะไรนะคอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า รอบนี้ต่างชาติมาประเทศไทยช็อกเรื่องอะไรบ้างนะครับ คือที่จริงแล้วผมอยู่มาตั้งแปดปีนะครับ ผมก็บอกแล้วมาตั้งแปดปี ผมมาลืมหมดแล้ว จริงๆ ลืมลืมลืม ผมก็เลยพยายามมากว่า เออครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเรื่องช็อกอะไรบ้างนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ก็บางเรื่องก็ผมเคยบอกไปแล้ว ก็เลยผมก็จะหาข้อมูลมานะครับ หาข้อมูลมาสำหรับต่างชาติเฮ้ยต่างชาติต้องหาข้อมูลด้วย <coughs> คือข้อแรกนะครับ ข้อแรก อันนี้คือผมมีประสบการณ์เหมือนกัน ถ้าไปห้องน้ำนะครับ มีปืนฉีดน้ำนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ผมยังงงอยู่ว่ามันต้องใช้ยังไงกัน ไม่รู้ใช้วิธีแค่ผมฉีดแล้วก็เอาทิชชู่มาเช็ด แต่ครั้งแรกๆอ่ะ ผมเคยไป ก็ที่จริงแล้วไม่เคยเจอแบบนี้ แล้วก็เข้าห้องน้ำได้มีปืนฉีดน้ำแล้วไม่มีทิชชู่อ่ะผมก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องใช้ยังไง ตอนนั้นมากับอ่าครูครูนะครับ ครูเป็นคนเกาหลี เขาแนะนำซื้อทิชชู่พกตลอดเวลาผมก็เลยใช้ทิชชู่แทนนะครับ แต่พอผมไปชนบท ไม่มีปืนฉีดน้ำด้วย แต่มีโถส้วมแบบนั่งอย่างนี้ แล้วก็มีน้ำตักไว้ ผมเจอครั้งแรกแบบเจอแล้วแบบ อะไรวะ ตกใจจริงๆ อะไรวะ แต่ผมอะตอนแรกๆอะมาแล้วก็ปวดท้อง ปวดท้องมากก็เลยต้องใช้ใช้ไปก่อน แต่พอดีผมมีทิชชู่ไง แล้วก็ใช้ทิชชู่อ่ะอ่าแต่ทีนี้มีน้ำใช้ไม่เป็น โอ้ ผมคิดว่าน้ำนี่คือตักให้แบบเออเทลงเทน้ำอย่างเดียว ผมก็เลยใช้แบบนั้น แต่ตอนนี้ผมยังใช้ไม่เป็นครับ ยังใช้ไม่เป็น อยู่ตั้งแปดปียังไม่ถนัดเลย เพราะว่าเกาหลีมันจะใช้แบบอะไรนะอ่าทิชชู่อย่างเดียวหรือไม่ก็อ่ามีอัตโนมัติ ถ้านั่งปุ๊บก็จะแบบติดมีเซ็นเซอร์ให้แบบอ่าอุ่นๆ แล้วก็กดปิ๊กมันก็จะมีปืนฉีดน้ำออกมา แล้วก็แล้วก็เราปรับได้ตำแหน่งได้ แล้วก็ แรงได้น้ำเย็นน้ำร้อนได้หมดแต่ต้องใช้ไฟฟ้าครับคือทีนี้ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นแต่มีปืนฉีดน้ำมากกว่าแต่ตอนนี้คือถนัดแล้วอะแต่ก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ปืนฉีดน้ำนี่ผมคิดว่าดีกว่าครับ แล้วข้อที่สองนะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องนิสัยคนไทยนะครับ ผมบอกเลยว่าคนไทยน่าจะใกล้เคียงกับคนญี่ปุ่นมากกว่านะครับคนญี่ปุ่นเขาก็ยิ้มต่อหน้าแล้วก็มารยาท ไม่เคยพูดตรงๆ ไม่พูดไม่พูดอ้อมอ้อมแล้วก็ไม่พูดตรงใจจริงๆแล้วเป็นยังไงอะไรแบบนี้ไม่ค่อยพูดนะครับ คนไทยเหมือนกันนะครับ บอกว่า ขี้เกรงใจใช่ไหมฮะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องยกตัวอย่างเช่นยังไง คือสำหรับผมเป็นคนเกาหลี ก็เลยพูดค่อนข้างตรงๆนะครับตรงๆแต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเจ็บทำให้คนนึงเจ็บอย่างเงี้ยผมไม่ก็ไม่พูดเหมือนกันอันนี้เรื่องนี้ยกเว้นนะครับผมไม่ได้พูดแต่ถ้าเกิดว่าผมชอบหรือไม่ชอบหรือต้องทำนู่นทำนี่คือส่วนตัวต้องการอะไรอย่างเงี้ยคือผมพูดตรงๆมากครับพูดตรงมันก็จะได้ชัดเจนนะครับชอบหรือไม่ชอบ ถ้า ถ้าชอบหรือไม่ชอบนี่คือ ถ้าเจ้าของร้านเขาถามว่าอร่อยไหมครับไม่อร่อยครับอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่แบบนี้ อร่อยไหมครับไม่อร่อยครับแม่งรสชาติเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ตรงอย่างเงี้ยคือเหี้ยไม่ได้อันนี้เอาเรื่องนี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้นะครับอยากได้อะไร คือต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างตรงนะครับพูดตรงๆก็จะได้ไม่ต้องอ้อมแล้วก็ไม่ต้องคิดแล้วอีกอย่างนะครับข้อที่สามคนไทยอ่ะ ข้างนอกอ่ะ เราอ่ะมีแฟนแล้ว ไม่ค่อยแบบ skinship นะครับ ไม่ค่อยจูบกันที่ถนนหรือไม่ค่อยกอดกัน ก็ได้แค่ประมาณผมเคยแค่ว่า เออแค่ อย่างนี้หรือไม่ก็จับมือเฉยๆจับมือนี่ก็หาค่อนข้างยากนะครับแต่เกาหลีอ่ะ <coughs> ยังตอนนี้คือผมไปเกาหลีปีละครั้ง บางทีอ่ะไปเกาหลีแล้ว <laughs> อารมณ์เหมือนเป็นคนไทยหุย หุยเพราะว่ามันกอดกันอย่างนี้แล้วก็แบบจูบอย่างเงี้ยมันจะเรื่องปกติ นะครับแต่ตอนนี้คือแบบ ที่ไทยไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็น ถ้าผมไปเกาหลีแล้วก็เจอแบบนี้มันรู้สึกหุย เอ้ย อย่างเงี้ยครับแต่ ตอนอยู่เกาหลีก็มันเรื่องปกติแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าอืม มันเป็นคนคืนคืนไม่ได้ไม่ได้แล้ว เป็นคนไทยแล้วจับมืออย่างเงี้ยไม่ค่อยจับมือด้วยมันเป็นคนไทยแล้วจริงๆผมจำไม่ได้ละแล้วข้อที่สี่นะครับ อันเนี้ยอืมตอนนี้ผมก็ชินเหมือนกันแล้ว คือพวกน้ำเนี่ยครับ ใส่น้ำแข็งเยอะมากใส่น้ำแข็ง ไม่เคยเห็นคนแบบไม่ใส่น้ำแข็งนะครับไม่เคยเห็น อย่างเกาหลีก็กินของเย็นเหมือนกันครับบางอย่างอาหารบางอย่างก็เย็น อ่าน้ำก็เย็นแต่เกาหลีส่วนมากไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะครับ แต่ที่ไทยเนี่ยคือใส่น้ำแข็งตลอดเวลากินน้ำเปล่าถ้าไปอ่าถ้าไปร้านอาหารแล้วก็สั่ง น้ำเปล่าก็เอ่อเบื้องต้นเขาใส่ น้ำแข็งให้มาแล้ว นะครับแล้วก็เอ่อกินเบียร์ครับกินเบียร์เกาหลี แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็กินเย็นๆเลยอย่างเงี้ยครับแต่ที่ไทยอ่ะ ใส่น้ำแข็งด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่า เบียร์ที่ไทยมันรสชาติเข้มข้นกว่าเกาหลีนิดนึงนะครับ คนเกาหลี ชอบกินเลยเพราะว่าถ้าใส่น้ำแข็งแล้วรู้สึกจืดก็เลยไม่ค่อยใส่ แต่ตอนนี้ผมใส่น้ำแข็ง ชินแล้วอะที่จริงแล้วผมว่าสำหรับสุขภาพของเย็นมันไม่ดีนะครับ แต่ก็ชินไปแล้วถ้าไปเกาหลีแล้วกินกินเบียร์ไม่ใส่น้ำแข็งรู้สึกว่ามันขาดใจนิดนึงข้อที่ห้านะครับ คนไทย ส่วนใหญ่ ไม่กินข้าวกับเหล้านะครับ ไม่กินข้าวกับเหล้าพร้อมกัน ส่วนมากอะเกาหลีถ้าร้านอาหารอ่าต้มร้อนๆกินด้วยแล้วก็กิน ด้วยนะครับกินโซจูด้วยไม่รู้นะว่าอ่าใครในเซเว่นโซจูรสชาติแบบมีมีหลายรสชาติอ่ะองุ่นมั่งพีชบ้างแต่คนเกาหลีกินแต่ original รสชาติไข่ไข่เหล้าขาวนะครับเหล้าขาวเหล้าขาวเหล้าขาวเออก็ ประมาณนี้แต่มันจะอ่อนกว่ากินข้าวเนี่ยครับหมูสามชั้นแล้วก็ห่ออย่างเงี้ยครับกินแล้วก็โซจู หรือไม่ก็ต้มร้อนๆแล้วก็ เนี่ยค่ะแต่ที่ไทยไม่ค่อยมีส่วนมากชวนไปกินเหล้าเพื่อนบอกกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยกินเหล้า ก็เลยแบบอืมที่จริงแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบนะว่าไอ้กินข้าวด้วยกินเหล้าด้วยมันรู้สึกมัน จะอ้วกแต่ ส่วนมากคนเกาหลีมันชอบ จริงชอบนะคะแต่ผมไม่คิดแบบไม่ค่อยเป็นเป็นคนไทยแล้วมั้งแล้วข้อที่หกนะคะข้อที่หกอ่ะ ที่ไทยอ่ะ ใครเล่าเป็นเวลานะครับ คือถ้าเราไปเซเว่นหรือพวกเอ่อห้างอย่างเงี้ยครับ คือผมก็หยิบเหล้า แต่บอกว่าโอ้ยังไม่ขายนะคะ ต้องรอนะคะอย่างเงี้ย เป็นเวลาครับ น่ารำคาญว่ะ ใช่ไหม ขอโทษนะครับ ผมไม่ชอบแบบบางทีมันรู้สึกว่ามันจะร้อนอยากกินอะไรเงี้ยมันแต่ไม่ขายไม่ขายนะครับ ต้องเป็นเวลาแล้วเอ่อถ้าวันพระอะไรเงี้ยแบบนะครับ ก็ไม่ขายเหมือนกันครับ ไม่ขาย แอบเสียได้อยู่ครับ แล้วข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดอะ เวลาเราขับรถนะครับ คนไทยเขาไม่ค่อยบีบแตรนะครับ อาจจะคนไทยหลายๆคนนะเคยไปเที่ยวเวียดนามบ้างไหมครับ เวียดนาม อินเดีย เนี่ยบีบแตรแบบแป๊บแป๊บแป๊บตลอดเวลาจนแบบนอนไม่หลับเลย น่ารำคาญมากเลย เกาหลีก็ไม่ได้ขนาดไม่ไม่ถึงขนาด เอ่อเวียดเวียดนามกับอินเดียนะครับ แต่ก็บีบแตรบ้างเปิดอย่างเงี้ยมันจะเรื่องปกติ แต่ไม่ได้แบบแป๊บตลอดเวลามันไม่ใช่อย่างเงี้ย แต่ก็เกาหลีก็บีบ แต่ถ้าโมโหแล้วแป๊บอย่างเงี้ยค้าง อันนี้คือโมโหแล้ว อันนี้คือเกาหลีนะครับ แต่ที่ไทยไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็น ถ้าถ้าเราบีบแต่เมื่อไหร่นี่คือหมายถึงว่าโอ้ตกใจจริง ๆ แล้วแบบอันตรายอย่างเงี้ยค่อยบีบ แต่ก็ผมไม่ค่อยบีบนะครับ ชินแล้ว ที่จริงแล้วผมก็ตั้งแต่แรกอ่ะมันไม่ค่อยบีบอยู่แล้ว แต่ที่ไทยมันผมชอบหน้าชอบมากนะครับ บีบแต่คือแบบ รอครับรอเขาสมมติว่า สมมติว่าไฟแดงอ่ะ แต่ว่าขึ้นไฟเขียวแล้วก็เลยไม่ถึงสองวิปิ๊บแล้วอ่ะ แต่ที่ไทยรอครับ สิบวิยังรอครับ แล้วค่อยบีบตี้ อย่างเงี้ยครับน่ารักมากเลย ผมเคยเห็นเพื่อน เขาบีบแตกแล้วก็ มีเรื่องกันต่อยต่อยต่อยกัน เราหน้าเสียหมดเลย ต่อยกันจริงๆนะครับ ระวังนะครับ อ่ะแล้วก็ผมเคยไปเที่ยวเวียดนามมา เวียนหัวมากเสียงดัง พอกลับประเทศไทยแล้วก็ ออกมาใช่ไหมคะเงียบ เงียบดีสงบดีนะครับ แล้วข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดที่ไทยเคารพพระนะครับ แต่ ผู้หญิงนะครับ ห้าม จับพระนะครับ ที่จริงแล้วผมก็จับไม่ได้นะว่าเกาหลีก็น่าจะ จับไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ไม่น่าจะถึงประเทศไทยมั้ง แต่ที่ไทยนี่คือไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ห้ามนะครับ แต่เกาหลีก็น่าจะใช่มั้ง แต่ก็มันไม่ได้แบบขนาดประเทศไทยนะครับ จำไม่ได้แล้ว แล้วก็ข้อที่เก้านะครับ ประเทศไทยถือว่าหัวของสูงแล้วก็เท้าก็จะเป็นของต่ำนะครับ ก็อันนี้ก็ผมก็ตอนแรกๆอ่ะอืมไม่เข้าใจ ทุกคนรู้ไหม ถ้าคนเกาหลี ไปล้างเท้ายังไงรู้ป่ะ มีอ่างล้างหน้าใช่ไหมครับเอายกขาวแล้วก็เท้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะเรื่องปกติ แต่คนไทยเห็นคนเกาหลีล้างเท้าอย่างเงี้ยเฮ้ย สกปรกขึ้นมาได้ยังไง นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไทยมาแล้วมันไม่ไม่ทำแล้วแต่มันไม่มีมันทำไม่ได้มันสูงเกินไปท้องไทยเอ้ยขาไม่ถึงแต่เกาหลีมันจะไม่ไม่ได้ถึงไม่ไม่ไม่ได้สูงแบบนี้แล้วก็แบบสะดวกครับตอนนี้ ชินแล้ว เฮ้ยจำไม่ได้จริงๆแล้วข้อที่สิบนะครับข้อที่สิบ มีพี่วินนะครับ มีพี่วิน ส่วนมากเกาหลี ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับหรือว่าไกลนิดนึง เราเดินเอาครับเดินไปเฉยๆอาจจะแบบอากาศ หนาวบ้างร้อนบ้างแต่ถ้าไม่เดือดร้อนขนาดนั้นเราไม่ไม่ได้แบบลำบากขนาดนั้นก็เดินเอาครับเพราะว่าแค่ห้านาทีสิบนาทีก็ถึงแล้ว แต่ประเทศไทยนะครับนั่งพี่วินครับ ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับคือแค่นั่งพี่วิน สะดวกไหมสะดวกครับ สะดวกแต่ผมว่า สำหรับสุขภาพนะครับเดินบ้างดีกว่า นะครับแล้วข้อที่สิบเอ็ดนะครับข้อที่สิบเอ็ดผมตอนแรกๆอ่ะ มาประเทศประเทศไทยแล้วป่วยนะครับเพราะอะไรรู้ไหม ประเทศไทยเนี่ย ประเทศร้อนนะครับ ซึ่ง ไปไหนก็เปิดแอร์ หนาว เพราะว่าผมเป็นอย่างคนคนเกาหลีแต่อากาศข้างนอกหนาวแต่ข้างในมันเย็นก็เลยแบบ มันร่างกายปรับปรับไม่ทันนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมมาประเทศไทยก็จะเป็นฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวมาประเทศไทยหนาวแล้วก็เปลี่ยนอากาศเป็นร้อนแล้วแต่ร้อนแต่เข้าไปข้างในมันเย็นอีก ถ้าเราขึ้นขึ้นรถทัวร์อะไรเงี้ยครับคือมันหนาวมาก แล้วตอนนอนนะครับตอนนอนอ่ะถ้าไม่เปิดแอร์ก็นอนนอนไม่ได้มันร้อนแต่ถ้าเปิดมันก็หนาวเราหลับไปแล้วตื่นมาไม่สบายทันทีเลยปวดหัวแล้วแบบเออน้ำมูกไหลเป็นไข้นะครับ ก็เลยบางคนงงนะว่างงนะว่าประเทศร้อนเป็นไข้ได้ยังไงวะ ต้องลองครับหนาวจะตาย ผมเห็นเพื่อนหลายๆคนเป็นเหมือนกันนะครับ ป่วยจริงป่วยหนักมากเลยแล้วข้อที่สิบสองนะครับข้อที่สิบสองนี่ก็คือ เวลาเรากินข้าวนะครับคนเกาหลีส่วนมากเขาจะใช้ช้อนกับตะเกียบนะครับ ถ้าบางทีเราจะใช้ ส้อมบ้างนะครับแต่ส่วนมากอะหลักๆตะเกียบ แหลมๆไม่ใช่แหลมๆคือบางๆนะครับเป็นเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ช้อนนะครับแต่ที่ไทยเนี่ยคือ ใช้ทั้งหมด ทั้งส้อมทั้งช้อนทั้งตะเกียบแต่ ผมตอนแรกอะไม่ถนัดก็คือว่า ถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวเขาจะมีตะเกียบนะครับนอกจากนั้นอ่ะ ถ้าเราไม่ขอนะครับเขาไม่ให้นะครับ เบื้องต้นน่าจะคนไทย ถนัดใช้ส้อมมากกว่ามั้งแต่ก็ใช้ได้หมดแหละแต่มันรู้สึกว่าตอนแรกไม่ถนัดนะครับเออเขาใช้ได้ใช้ใช้ทุกทีเหมือนกันก็จริงแต่ถ้าเราไม่ขอเขาไม่ให้ คือเกาหลีมันหลักๆมีตะเกียบกับส้อมนะครับต้องขอส้อมหน่อยครับถึงจะได้เขามาเอามาให้แต่ทีนี้ ต้อง ขอตะเกียบนะครับ ถึงจะได้ให้นะครับ ก็เลยตอนแรกมันจะรู้สึก ไม่ถนัดนิดนึงถ้ากินส้มตำ ส้มมักส้มตำคือหลักๆเขาจะใช้มือบ้างใช้มือผมยิ่งไม่ได้เลยแต่ ก็เบื้องต้นเขาให้ส้อมกับ ช้อนนะครับ แต่เกาหลีมันใช้ตะเกียบ นะครับ ถ้าบางร้านอ่ะที่ต่างชาติเยอะๆเขาให้มาตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเขารู้ว่าอาจจะหน้าตาเป็นญี่ปุ่นจีนเกาหลี ให้เลยคือถ้ามีต่างชาติเยอะๆนะครับพวกพัทยาอย่างเงี้ยครับมันจะให้อยู่แล้วเขารู้ว่าเขาจะขอตะเกียบมันต่างชาติเยอะไงแล้วข้อที่สิบสามนะครับข้อที่สิบสามนี่ก็คือ เวลาเรากินสดน้ำนะครับ สดน้ำคนไทยสดน้ำยังไงกันครับ เขาเอาช้อนอย่างเงี้ย มาแล้วก็ อย่างงี้ใช่ไหมฮะเงี้ย แต่เกาหลีนะครับ ยกถ้วยเลยแต่ที่ไทยนี่คือถือว่าไม่มีมารยาทถูกต้องไหม ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีมารยาทผมไม่แน่ใจนะแต่ ตอนนี้ผมก็ไม่ทำแล้วตอนไม่มีโอกาสหยุกเนี่ยส่วนมากถ้าหยุกก็คือ ร้านอาหารเกาหลีบ้างมั้งแต่ก็ผมกินไม่เยอะไม่เยอะจนแบบกินสดน้ำให้หมดไม่ค่อยแค่ผมก็แค่กินอย่างเงี้ยปกติผมไม่ค่อยสดน้ำอยู่แล้วสดสดน้ำแค่เนี้ยก็ไม่ได้แบบหยุกอย่างเงี้ย แต่คนเกาหลีส่วนมากก็จะหยุกอย่างนี้เลยครับหยุก มันจะสะใจนะถ้ามีใครยังไม่ลองอ่ะลองดูสิครับสะใจมากเลยถ้า ลองแล้วอ่ะสะใจน่าจะติดด้วยตอนแรกคนไทยนะ เขาอย่างเงี้ย แล้วเขาหยุก แต่ผมเนี่ยตอนแรกหยุกตอนเนี้ยสดน้ำสลับกันแล้ว แล้วข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายอืมคนไทยเขานับถือศาสนานะครับหมายถึงว่านับถือศาสนาแบบ ศาสนาเกี่ยวไหมคือเขามีความเชื่อเยอะนะครับความเชื่อเยอะตัวอย่างเช่นนะครับหลักๆเขามีเชื่อ บุญกับเวรกรรมนะครับคนเกาหลีก็ อืมมีเวรกรรมบ้างนะครับมีคิดบ้างแต่ไม่ได้แบบขนาดประเทศไทยนะครับ สมมติว่าเราทำดีก็จะอาจจะเรามีบุญนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าสวยแล้วก็มีวันไหนมันไม่โอเคก็อาจจะเราอะ เวรกรรมก็ได้อะไรเงี้ยครับ ความเชื่อนะครับแต่ทีนี้ ผมก็พูดไม่ถูกนะครับว่านี่คือจริงหรือไม่จริงอะอยู่ที่คนเชื่อนะครับแต่ส่วนมากคนก็เลยไม่ค่อยเชื่อไง เนาะ แล้วก็ไอ้มีอะไรกะ บุญเวรกรรมเอ่อแล้วก็แก้แก้บนนะครับผมเพิ่งรู้ว่ามันแก้บนคืออะไรบางทีอ่ะ เขาทำปฏิบัติไปไม่เข้าใจอ่ะคือแบบอ้าอย่างนี้หรือไม่ก็เขาก็จะแบบซื้อใครแบบเยอะๆแล้วก็แบบแจกอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าทำบุญมันไม่ใช่คือเขาบอกว่าแก้บน ผมเคยเห็นด้วยนะว่า ไอ้หนึ่งคนนะเขาอะฝนตกหนักมากแต่เขาแบบเหมือนคนบ้าฝนตกตักฝนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ ตอนแรกคิดว่าคนบ้า ผมผมก็เลยเคยไปถามว่า เป็นอะไรอ่ะเขาบอกว่าแค่แก้บนเฉยๆเอางง ใครจะแก้บนแบบนี้วะ ผมไม่เคยเห็นแก้บนแบบนี้เขาแบบ บอกว่าแก้บนตอนนั้นอ่ะเพิ่งรู้ว่าแก้บนนี่คืออะไรตอนแรกผมแปลไม่ถูกไม่เข้าใจด้วยแก้บนคืออะไรคืออะไรแล้วผมก็จะหา search แล้วก็ถามหลายๆคนแล้วอ๋ออันนี้คือเรียกว่าแก้บนแต่สมมติไม่ใช่แก้บนแบบนั้นคืออาจจะแบบผมเจอแบบประหลาดประหลาดหน่อย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าต่างชาติหรือคนเกาหลีมามาประเทศไทยแล้วช็อกเรื่องอะไรบ้างนะครับอาจจะมีอีกอย่างหลายๆอย่างแต่มันจะถ้าผมพูดขึ้นมานี่คือน่าจะไม่จบแน่ๆถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยหรืออยากรู้เรื่องอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอแค่นี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันหน้านะครับบ๊ายบาย adios.